มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน วิจารณ์สนั่น หนุ่มอินเดียพะอืดพะอม-ขยะแขยง ทำท่าจะอ้วกหลังเห็นอาหารประเทศอื่นๆ มีอาหารของไทยด้วย ทำเอาชาวโซเชียลต่างเข้าไปคอมเมนต์สนั่นหลังจากที่อินฟลูเอนเซอร์หนุ่มชาวอินเดียรายหนึ่งนะคะ ได้เผยแพร่คลิป reaction อาหารของประเทศต่างๆ ซึ่งในนั้นก็มีอาหารของประเทศไทยรวมอยู่ด้วยค่ะ ทั้งต้มปลาดุกน้ำปลาร้า หอยทอดกระทะร้อน และต้มแซ่บเครื่องใน โดยอินฟลูรายนี้ได้ react อาหารที่ทั้งทำท่าทางขยะแขยง แล้วก็พะอืดพะอมด้วยค่ะ ทำให้หลายคนคิดตามว่าอาหารที่ปรากฏในคลิปนั้นไม่อร่อย แล้วก็ไม่น่ารับประทานค่ะ วิจารณ์สนั่นนะคะ หนุ่มอินเดียพะอืดพะอม-ขยะแขยง ทำท่าจะอ้วก หลังเห็นอาหารของประเทศอื่น หลังจากทำคลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปมีชาวเน็ตเข้าไปแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก บอกว่าบ้านคุณสะอาดมากครับ กล้าทำคลิปไม่ดูประเทศตัวเอง นอกจากนี้ชาวเน็ตไทยยังมีชาวเน็ตต่างชาติมาคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์อีกด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ